ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้ผมชอบมากมาก
จริงหรือเปล่าครับคุณอาตอยอาตอย
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
ทำไมถึงชอบมากมาก
มันเป็นอย่างนี้ คืออย่างนี้ฮะคุณดูเครื่องปรุงของผมนะ
ยังไงฮะ โอ้โห
มันอยู่ในครัวมันอยู่ที่บ้านจริง
มันสะอาดสะอาด
หยิบนู่นไอ้นั่นก็ใช่ไอ้นี่ก็ใช่
ๆใช่ใช่ใช่มันเป็นของที่อยู่ในบ้านเราจริงๆที่ท่านผู้ชมก็มีอยู่แล้วแล้วทำได้เลยแต่เวลาเอามาทำเนี่ยเวลามองจากเครื่องปรุงนี้นึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะมาทำ
ไม่ได้ทำอะไร
เมนูนี้
อ่า
เมนูนี้คือเมนู ปลากระพงราดพริกแกง
โอ้
โอ้โห
คือเราเคยกินปลากระพงราดพริกหรืออะไรทำมาแล้วแต่ปลากระพงราดพริกแกงมัน
อ่า
เนี่ย
จะทำไงถึงจะอร่อย
นั่นแหละหนูยังมองอยู่ว่าปลากระพงราดพริกเนี่ย
หนุกแต่ตุกตุกกินเป็นเหรอ
นั่นนะกินเป็นนะครับ
กิน
คนกินปลา แม่บอกว่ากินปลามากๆสายตาไม่สั้น
ทำไมล่ะครับ
ทำไมอ่ะแล้วทำไม
อ้าวก็คุณเคยเห็นแมวใส่แว่นไหมล่ะ
กินปลามากๆสายตาไม่สั้นเพราะแมวไม่ต้องใส่แว่นเห็นไหม
แมวไม่เคยตัดแว่นเลย
แมวกินปลา
แม่หนูฉลาดมากแม่หนูฉลาดมาก
ครับ
วันนี้เราจึงจะมาสอนท่านทำปลากระพงราดพริกแกงร้านเนี่ยเขาทำได้เด็ดด้วยเหตุผลนี้เขาเป็นร้านข้าวต้มเมื่อเป็นร้านข้าวต้มนะถ้าเกิดว่าทำอะไรที่มันผัดเร็วๆร้อนๆออกมาแรงๆแล้วถ้ามันไม่อร่อยอย่าฝันว่าจะตั้งอยู่ได้ ถ้าจะตั้งอยู่ได้ท่านต้องทำอะไรที่มันพึบพับพึบพับแล้วมันอร่อยร้านนี้ชื่อร้านราชาข้าวต้มผักบุ้งลอยฟ้า
นั่นไง
เจ้าของร้านเป็นทหารด้วย
ฮะ
เฮ้ย
โอ้แล้วน่ารักน่ารักเป็นทหารแต่น่ารัก
เยอะ
ฮะ
ผ่านมาไป
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
เราไม่ได้ทำผิดเราก็พากันวิ่งพร้อมกัน
เราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ตกใจดิ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับพลตรีสรายุทธกลิ่นมาหอมจากร้านราชาข้าวต้มผักบุ้งลอยฟ้าครับ
มาแล้วจริงๆนี่ทหารมา
สวัสดีครับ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 เฮ้ย ทหารมาทำไง
เงียบ
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวสวัสดีครับ
ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกกันเลยนะว่าหนูเนี่ยเคยเรียนรู้เกี่ยวกับกฎทหารมา
ฮะ
ยังไงครับ
ว่า
ตะเบะไม่ได้นะครับถ้าไม่มีหมวก
ไม่ได้ ไม่มีหมวกต้อง
ใช่ไหมฮะ
ได้
ใส่หมวกต้องใส่หมวก
ถูกต้องครับเพราะว่าเด็กๆหนูอยากเป็นทหาร
ต้องโค้งต้องโค้ง
ต้องโค้งถ้ามุติว่าทหารมาผมจะเฮ้ยต้อง
ต้องโค้ง
นี่อย่างนี้พอใช้ได้ไหมครับ
จะได้ครับ
ใช้ได้นะครับ ท่านครับ เราต้องให้เกียรตินะครับคน
ใช่ครับ
คุณหญิงนะยศถามาคนเป็นคุณหญิงนะมียศ
ใช่ใช่ มียศมีวัน คำนำหน้า
ทำเป็นทหารตำรวจทหารไม่ใช่ว่าไปเกรงไปกลัวแต่การให้เกียรติบุคคลซึ่งสมควรได้รับเกียรติ มันทำถูกต้องแล้ว ถึงต้องเรียกเขาว่าท่านครับทั้งที่เด็กกว่าผมอีก
ครับ
ครับ
ฮะ
เด็กกว่าผมนะครับเนี่ย
จริงเหรอครับ
ใช่ครับเด็กกว่า
เด็กกว่า
เด็กกว่า
โอ้โหหน้าอ่อนขนาดนี้ ท่านครับร้านราชาข้าวต้มผักบุ้งลอยฟ้าอยู่ที่ไหนครับ
ของผมร้านที่ปัจจุบันที่กรุงเทพก็อยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะตรงข้าม มหา <coughs> วิทยาลัยราชภัฏพระนคร
อ๋อ
ของผมมี3สาขานะ
เขา
อ๋อเหรอ
มี
มีพัทยามีสาขาพัทยาเหนือกับพัทยากลางอีก2ร้าน
อ๋อ
น่ะ แล้วทำมาไม่ใช่น้อยๆทำมา 20-30 ปีแล้ว
ครับ
อ๋อที่พัทยา
30 กว่าปีนะ
30 กว่าปีแล้ว
ครับ
30 กว่าปี
ที่พัทยานี่ของท่าน
30
ใช่
ท่านมี 3 ล้านเหรอครับ
กว่าปี 3 ล้าน
ใช่
ขอยืมสักล้านห้า
ดูรีสอร์ทใช่ไหมดูรีสอร์ท
สาม
ช็อตตัวนี้ช็อต
ใช่ไหม
ร้านไม่ใช่ 3 ล้าน
3 ร้าน แล้วอร่อยจริงๆ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านเนี่ยที่อยู่ในกรุงเทพมันง่ายๆนิดเดียวนะฮะอยู่ราชภัฏพระนครตรงข้ามราชภัฏพระนครก็เห็นเลยตรงแจ้งวัฒนะ
ตรงข้ามเลยแจ้งวัฒนะ
ครับใช่ครับ
แจ้งวัฒนะทางที่ไปทางนู้นนะครับทางสายเขาเรียก
วงเวียนนะวงเวียนหลักสี่
วงเวียน หลักสี่นะครับเราจะไปดูกันว่าเขาทำอย่างไรและมันอร่อยเด็ดได้อย่างไรเชิญชมครับนี่ครับที่ร้าน เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วร้านข้าวต้มไงร้านข้าวต้มมันต้องอย่างนี้มันต้องเด็ดมันต้องเร็วมันต้องชัดและก็อร่อยนะครับนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดเราจะเริ่มต้นจาก
ก็ ต้องเตรียมปลาฮะปลากระพงต้องสด
ครับผม
ปลากระพงต้องสดทุกวันนะ แล้วก็น้ำหนักตัวหนึ่งก็8-9 ขีด
ครับ
ก็ใหญ่กว่านี้ก็จะแข็ง
ครับผม
กำลังนี้กำลังดีฮะ
กำลังดี
ต้องสดทุกวัน
ครับผม
ครับ
หลังจากทำความสะอาดแล้วบั้งเสร็จเรียบร้อยเอาไป
ต้องเตรียมน้ำมัน ก็ ต้องน้ำมันต้องใหม่นะฮะใหม่
เอามาทอด
ทอดจนกรอบนะฮะต้องกรอบให้กรอบ
กรอบนอก
กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มในเพราะฉะนั้นไฟท่านผู้ชมสำคัญมากเห็นไหมไฟมันไม่แรง
ครับ ครับสำคัญต้องพอดีพอดี
ต้องพอดีพอดี
ครับ
นะครับคนที่ทอดปลาพวกนี้ก็จะรู้อยู่แล้วนะฮะก็จะหัดแล้วก็จะรู้ว่าในที่สุดแล้วต้องใช้ไฟขนาดไหน
ครับ ครับ จะเกิดความชำนาญ
นี่ได้มาแล้ว
ครับ ครับเนี่ยจะเหลือง
นะครับ ครับคราวนี้ทำเครื่อง
แล้วก็เครื่องพริกที่เขาพริกต้องพริกใหญ่
ครับ
พริกเม็ดใหญ่แห้ง
ครับผม
แล้วก็มาข่า
ครับ
แล้วก็หอมแดง
ครับ
ครับใส่หอมแดงแล้วก็โขลกเข้าด้วยกันนะครับ
ครับ โขลกให้มันเข้ากันก่อน
ครับเข้ากันก่อนครับแล้วก็ใส่กระเทียมครับ
ครับตามด้วย กระเทียมไทย
กระเทียมไทยครับแล้วก็ตะไคร้
ครับ แล้วก็ตะไคร้
ครับตะไคร้
เราทำเครื่องแกงแดงท่านผู้ชม
ครับที่ก็เกลือฮะใส่เกลือหน่อย
แล้วก็ใส่เกลือครับผม
ครับ แล้วก็ ผิวมะกรูด
ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้ครับผิวมะกรูด
มันหอมนะท่านนะ
ครับครับครับเป็นเครื่องแกงฮะเข้าเครื่องแกง
มันหอม มันหอมจริงๆมะผิวมะกรูดเนี่ย
ครับ
ใส่เป็นดีๆเนี่ยสุดเลยเนี่ยตำจนเข้าเนียนกันนะ
เสร็จแล้วครับครับ
แล้วก็ถึงจะใส่
ใส่กะปิหน่อยหนึ่ง
กะปิลงไปหน่อยหนึ่งเนี่ยดูเขาตำนี่ตำจนเนียนเข้ากันนะฮะทั้งที่เอามาผัดนะท่านผู้ชม
ครับผม ครับ ครับ
นี่เครื่องแกงผัดนะแต่อันนี้เขาตำเนียนดูไว้ก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
เราพักไว้คราวนี้
ครับ ก็เตรียมกระทะ น้ำมันโรยเข้าไปพอประมาณนะครับแล้วก็เอาพริก
ครับ เครื่องแกง
เครื่องแกงพริกแกงเนี่ยเอามาผัดครับ
พริกแกงเนี่ยมาผัด ครับ
ผัด
หอมนะฮะต้องผัดให้หอมขึ้นมาก่อน
ครับต้องผัดนะครับ
พอหอมขึ้นมาได้ที่จึงใส่
ใส่เครื่องเคียงก็มี
เนี่ยที่ผมบอกคุณณวัฒน์ตั้งแต่ต้น
ฮะเครื่องเคียง
ครับ
เห็นไหม
นะ
มาแล้ว
มาแล้วฮะ
ข้าวโพดพริกไทยอ่อนพริกไทยอ่อน
ข้าวโพดอ่อน
แล้วก็ถั่วฝักยาว
พริกไทยอ่อนถั่วฝักยาวกระหล่ำปี
ครับ กะหล่ำปีมะเขือกรอบ
เนี่ยใส่มะเขือกรอบ
ครับ แล้วก็พริกเม็ดใหญ่แดง
มันน่ากินหมดเลย พริกแดง
ซอยแล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ครับ แล้วก็
ขาดเสียไม่ได้เด็ดขาดเลยคือกระชาย
กระชาย กระชายกระชายฝอย
ซอย
ครับ
ผัดให้เข้ากัน
ผัดให้เข้ากันครับ
พอให้มันสลดนะท่าน
ครับ
พอให้มันเริ่มสลด
พอฮะใช่พอให้มันมาพอสุกอ่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ใส่น้ำตาลทราย
ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย
แล้วก็น้ำปลาอย่างดีนะครับ
น้ำปลาอย่างดีนี่เขาอยู่พัทยาได้น้ำปลาดีมาอยู่แล้ว
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ก็
นี่
แล้วก็ผัด
ผัดให้เข้ากัน
ก็ ใส่น้ำสต๊อกไก่
น้ำสต๊อกที่นี่ใช้น้ำสต๊อกไก่นะครับนี่
น้ำสต๊อกไก่ครับ แล้วใบโหระพา
ใบโหระพา
ครับ
เนี่ยมันน่าทำจริงอ่ะมันทำได้ง่ายๆท่านผู้ชมดูดิผัดเข้ากันแต่ตรงเนี้ยสำคัญมาก
ครับ ครับ เสร็จแล้วก็ สุดท้ายก็เติมด้วยนมสดครับ
ใช้นมสดนะครับ
ครับเหตุที่ใช้นมสดเพราะว่าเราจะไม่ใช้กะทินะฮะกะทิจะกลายเป็นชูชีไปเลย
ครับ อ๋อ
ต้องใช้นมสด
ใช่ไหมฮะ
นะครับนมสดจะอร่อย
ใช้นมสดแล้วก็เอามาราดบนตัวปลาของเราเป็นอันเสร็จสิ้น
ครับ ครับ ครับผม
ปลากระพงราดพริกแกงครับ เป็นคนแรกเลยที่มาออกรายการกับเราแล้วพูดเรื่องของการใช้นมสดได้อย่างดีที่สุดเลยแล้วฟังแล้วมันมีเหตุผล คือเมนูนี้พอใช้กะทิมันจะกลายเป็น
ชูชี
ชูชีไป
ชูชี
เออ
นะคุณณวัฒน์เวลาฟังมันมี
ฟังแล้ว
ครับ
เหตุผลเห็นป่ะไม่ใช่อยู่ดีๆจะใช้นมสดแล้วบางคนที่พูดว่าใช้นมสดแทนพริกใช้นมสดแทน
กะทิ
กะทิได้
กะทิ
เนี่ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือใช้กะทิแทนนมสดได้ไม่ใช่นะ
ครับไม่ใช่ครับ
มันต้องอะไรเป็นอะไร
ครับ
โอ้ถูกต้องครับ
เออ
ฮันตะเบะ
ไม่ได้
อ๋อ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ยืนตรงนี่ยืนตรงอ๋ออยู่ถูกต้องครับโอเคครับ
แล้วก็อย่างที่บอกมาเริ่มต้นจากปลากระพงนะครับแน่นอนนะฮะถ้าไซส์ทำแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นนึ่งเป็นอะไรเงี้ยหนูว่าไซส์ไม่เกิน1 กิโลกรัม
8-9 ขีด
8-9 ขีด
เพราะกิโลจะเยอะไปเหมือนกัน
ก็หนูท่านหนูบอกว่าไม่เกิน1 กิโลกรัม
มีปัญหาเหรอ
ป่า
มีปัญหากับท่านเหรอ
หนูเรียนบอกท่านว่าหนูบอกว่า
ท่านครับผมพาไปจับปรับทัศนวิสัยหน่อยไหมครับ
ครับ
ทัศนคติ
ทัศนคติอ๋อทัศนคติครับ
หนูเป็นเพื่อนนะว่าหนึ่งครับ สอง ไป
อย่างนี้ใช้ได้ยังครับ
ยัง
โอ้แข็งแรงครับ
นี่
แข็งแรงครับโอเคครับ
แข็งแรง
ต้องประมาณ 8-9 ขีด
ครับ8-9 ขีดนะ
แล้วปลากระพงต้องสด
ต้องสดทุกวันฮะต้องสดทุกวันสดทุกวัน
ครับ ต้องสดทุกวันล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเอาส่งเอาไส้อะไรออกให้
ครับ ครับ
แล้วจึงมาบั้ง
ครับ
นะครับ ได้ปลาเรียบร้อยได้เครื่องแกงซึ่งเป็นเครื่องแกงแดงและได้หลักว่าชัดหนึ่งแล้วว่า ถ้าเราจะทำแบบราดพริกแกง เราไม่ใส่กะทิ
ครับไม่ใส่กะทิครับ
เราใส่นมสด
ใส่นมสดครับ
เมื่อเวลาฟังตรงนี้มันชื่นใจ
ชื่นใจนะ
แต่มันชื่นใจกว่านั้นตรงไหนรู้ไหมคุณณวัฒน์
เข้าใจ ครับผม
มันอร่อย
ต้องชิมดิ
มันอร่อยท่านครับ
ครับ
ท่านเคยดูรายการเราใช่ไหมครับ
ดูบ่อยเลยครับ
ดูบ่อยครับตอนนี้เวลาผมจะชิมกันนี่ท่านจะต้องไปอยู่ที่ไหนครับขอบพระคุณมากครับครับผม
ครับเชิญครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยดีใจดีใจฮะ
อาครับ
ไหม
เดี๋ยว
เขามีแต่ว่า
ฮะ
ทหารอาจจะสั่งเราอันนี้เราสั่งทหารให้ไปนู่น
เราไม่ได้สั่งเราเมื่อกี้ท่าน
เราขอ
เรียนเชิญ
ดูเทปซ้ำได้เลยเราถามว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหนท่านไปเองเลย
อ๋อโอเค
เราไม่ได้สั่ง
หนูขออนุญาตนะฮะหนูขออนุญาตนะครับ
โอเคครับ
อ่าฮะเชิญเลยครับ
ผมขออนุญาตเอาข้าวก่อนครับข้าว
ข้าว
โอ้ยอา
ครับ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 นี่ครับ
ครับนี่
คุณโกะ
ครับ
หนูขออนุญาตตักปลาให้อานะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่นะฮะ
คุณโก้คุณรู้ไหมว่า
ผมเสียดายทานตัวเดียวกันนะ
ผมทานเลย ทานเลยใช่เสียดาย
ทานตัวเดียวมัน
มันจะดี
ใช่
สวยมันสวย
ใช่ใช่
อือหื
ผมนะครับมีข้าวครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีปลา
อคุณ ครับ
ครับ
แล้วก็
ก็มีน้ำปลาพริก
หนู มีมะเขือครับ
แล้วใส่ปากเลยครับ
<laughs>
รสชาติ perfect มากครับ
ครับ
ท่านครับผมเข้าไม่ได้เลยครับ
ไม่เป็นไร ทำไมทั้งสี่ท่านดูกลัวทหารจังเลยดูอย่างผมนี่ไปกินข้างๆทหาร
เจ้าพ่อคุณ
อร่อยไหม
คุณผู้ชมครับ
อร่อยจริง
การตำพริกแกงให้ละเอียด
นี่เห็นไหม
มีเหตุผลครับ
เห็นหรือยัง
เพราะว่าหลังจากที่ผัดแล้วเนี่ย พริกแกงความละเอียดของพริกแกงเนี่ยมันจะทำให้ แทรกซึมเข้าไปในเนื้อได้ทุกอนูรูขุมขน
ของปลา
ใช่ มีเหตุผล
และการทอดปลาเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน มันอร่อยจริงๆ
ครับช่วงที่เขาใช้ไฟอ่อนๆ
คุณลองทานดูดิ ผมบอกจริง
ผมเสริมนิดนึงไอ้ที่บอกใส่เยอะแยะมากมายนะผมจะบอกให้สิ่งหนึ่งที่จะทำให้รสชาติปลากระพงจานนี้แตกต่างคือ
ใช่
มะเขือเปราะ
กระท้อหน้าแว่น
พายเรืออกแอ่น
อาบน้ำ
ยาว เพราะว่าสองอย่างนี้เป็น symbolic ของแกง ของแกงปกติ
ใช่
นะฮะท่านเอามาใส่แล้วมันจะโดดจากลาดสารพัดลาดในที่เราเคยลาดกันมาก่อน
ขออนุญาตด้วยความเคารพท่านนะฮะ
ใช่ครับ
หนูขออนุญาตเพราะหนูเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่ง
ทำไมฮะ
ขอตักกินช่วงหางนิดเดียว
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
ขอกินช่วงหางนิดเดียวจะเอาไปกินฮะ
โอ้โห นี่นิดเดียว
ไม่นิดละครึ่งตัวท่านกลับมา
กินแค่หางพอครับผม
เวลาคนทำอะไรอร่อยๆแบบนี้อยากให้เกียรติท่านผู้ชมนะฮะเมื่อกี้ที่โก้ก็พูดเรื่องของการตำพริกแกงให้มันละเอียดเนี่ยมันมีอีกอย่างเวลาเอาไปผัด เวลาที่พอผัดเสร็จถ้าพริกแกงมันละเอียดเห็นไหมฮะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ น้ำมันจะออกมาเป็นน้ำที่เป็นน้ำมัน
เขาเรียกว่าเกรวี่น้ำมัน
ถูกต้องเพราะว่ามันถูกตำมาจนละเอียดแล้วมันจะออกถ้าไม่ออกแบบนี้มันไม่อร่อยนี่คือส่วนอร่อยที่สุดในการคลุกข้าวกินแล้วอยากให้เกียรติคนทำนิดนึงนะฮะนั่งอยู่ที่นี่ฮะที่ใส่หมวกเนี่ยพ่อครัวครับ
ครับ
สวัสดีกล้องหน่อยครับนี่ครับสวัสดีกล้องหน่อยครับสวัสดีนะครับ นี่ฮะแล้วที่เหลือนั่นมาเนี่ยพวกนั้นเนี่ยมาคุมตัวท่านกลับไปนะครับทหารนะเพราะว่าต้องคุมตัวกลับไป
ทำไมครับคือมาดูแลเฉยๆมั้ง
ดูแล
ดูแลเฉยๆครับไม่ได้คุมตัวถ้าคุมตัวเนี่ยเราแน่
เราเนี่ยเดี๋ยวออกจากรายการไปก็โดนแล้วครับ
ไปปรับทัศนวิสัย
ไปเรียบร้อยแล้วครับทัศนวิสัยเราคงต้องไปปรับใหม่แน่นอนมองไม่ค่อยชัดขนาดนี้ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านพลตรีสรายุทธขอขอบคุณร้านราชาข้าวต้มผักบุ้งลอยฟ้า มันเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่น่าทำและเลียนแบบเขานะครับ มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นความอร่อยที่ลงตัว
ครับ
วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่อีกครั้งฮะ อะไร
หนูเกรงว่าหนูเอาแต่หางไปเดี๋ยวมันจะว่ายน้ำได้เป็นอย่างเดียวไม่มีสมองในการคิดฮะ
เหลือแล้วไง
หนูขออนุญาต
หนู ถ้าเกิดว่าเขาเอาอันนั้นของหนูไปอ่ะ อาเนี่ยก็จะเอาอันนี้บ้าง อ๋ออันนี้เหรอ
โอเค
คุณก็ว่ายน้ำคุณก็ว่ายน้ำอย่างเดียวก็แล้วกันจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจังหวัดสุรินทร์ไม่กินตำผสมที่ร้านส้มตำเพชรมณีถือว่าผิด
รสชาติมันไม่ได้จัดมากไงรสชาติบ้านบ้าน
รสชาติบ้านๆรสชาติอร่อยจริง
เป็นตะแซ่บเนาะ
ไก่รวนปลาร้าครับ เห็นไหมล่ะ
เค็มนำเปรี้ยวนิดๆแล้วก็จะมัน
หอมนะฮะเป็นเมนูทำง่ายๆมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ไก่มาก
อันนั้นตูสนี่
ตูสไก่ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง